ข้อดีของภาพถ่ายคือมันจะไม่เปลี่ยนแปลง แม้คนในภาพจะเปลี่ยนไป
อาจจะแพ้ทุกทางเพราะไม่ได้มีอย่างเขา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้
วันเสาร์พี่น้อง แต่วันเสาร์ที่เงียบเหงา ได้หยังบ่อ้าย จักลูกค้าไปไสเบิดพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ลูกค้าจักไปไสเบิด
เกี่ยวข้าวบ่จ้า เรื่อยๆพี่น้องเอ้ยขายเครื่องกันเรื่อย
มื้อเช้านี้รู้สึกแบบเจ็บคอมื้อเช้านี้
ๆเป็นหยัง
เป็นหวัดคิดว่า
เครียดเมียซะดอก
หิวข้าวเด้
ไปซื้อหยังมากินล่ะ
ย่างไปซื้อวะ
อืม ย่าก็จะเกี่ยวข้าวแล้วหรือบ่พี่น้องเอ้ย
แล้วแล้ว
หือ
แล้วแล้ว
แล้วล่ะบ่
เจ้าบ่ได้เกี่ยวซ้ำ
ฮะ
เจ้าบ่ได้เกี่ยวซ้ำ
นี่บอกย่ามาขอติแล้วแล้วล่ะมื้อใดล่ะบอกย่าติล่ะ
บ่เจ้าว่าสิเอาผัวใหม่เขาวะ
ผัวใหม่อยู่ไสนี่เด้ผัวใหม่
อยากนอนเนาะพี่น้อง
ผัวใหม่คนใหม่วานนี้เลิกกันเลยมื้อนี้เป็นผัวใหม่อีกเนาะ
บ่
อ่ะเป็นหยังคือบ่
ข้างเจ้า
มือก็คือคือกันเนาะ
บ่คือ
มือก็ดำๆนะพี่น้องเพิ่นขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยหาก็ลงมาเมื่อเช้านี่
นั่นน่ะ เราสิไปอั่นช่วยเหลือกันจักยามใดเนาะหนาวก็บ่หนาว
พังเบิ่งย้านหมดเดือนนี่พู้นแหละเนาะ
มันบ่หนาว
เทื่อบ่หมดเดือนก็ให้มันหนาวๆหน่อยหนึ่งก็สิไปเนาะเฮ้ยเนาะสิพากันไป
ให้มันหนาวนะ
แม่นถ้าดาวเรืองบ่ได้ไปก็สิหาคนไปนำบ่ไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เทื่อดาวเรืองบ่ได้ไปพี่น้องมันหนาวก็ย้านอยู่ตลาดก็คนหลายแต่ว่า แต่ว่าเมื่อบ้านนาโมงนี่เฮาเมื่อได้อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันเฮาเมื่อตอนค่ำเนาะแต่ถ้าไปบ่อนบ่อนอื่นนั้นเฮาจะไปตอนค่ำบ่ได้เพราะว่าเฮาก็ต้องได้ไปเลาะหาอีก
บ่มีหม้องพัก
แม่น
เราเมื่อละโมงเรามีหม้องพักหม้องเซา
แม่นอันมีนะเมื่อนาโมงนะเฮาไปได้พี่น้องเพราะว่าเฮาเมื่อตอนค่ำไผแบบอยากให้เฮามาส่งเครื่องหรือว่า อัน เมื่อแบบ
อยากซัปพอร์ตผู้ใดเนาะ
แม่นก็
ออกได้เสื้อผ้าเราเข้าเข้าร้านหลายตอนนี้
แม่นล่ะก็ได้คือกันเนาะเพราะนาโมงแบบเฮาเมื่อกับบ้านเจ้าเด้เฮาก็มานอนค้างอยู่พู้นก็ได้หั้นนะแบบเฮาก็บ่ได้ไปหาบ้านอีกเนาะคือว่าเฮาไปช่วยเหลือนี่เฮาต้องได้ไปเลาะหาบ้านอีกเทื่อก็หมดมื้อเลย
คือไปอั่นช่วยเหลืออั่นสนามบ่โนดมื้อนะ
แม่น
ไปแต่เช้าจนค่ำว่า
ไปเลาะหมดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
จักบ้านหยังวะ เราลืมแล้ว
ฮะ
บ่าวเตียงบอกบ้านหยังวะ
โนนสว่าง
เออ มันโพนสว่าง
อืม
มันโพนสว่าง
อันอ้อมไปทางสวรรค์ เพราะว่ามันมีสองสามบ้านโพนสว่างน่ะกะ
เออ
ก็เลยอ้อมไปทางสวรรค์บัดนี้นะ
หิวข้าวเดะ แนวซื้อกับข้าวมา
กินหยังเลย
ปิ้งปลา ตำ
ปิ้งปลาสองปิ้ง
ปิง
อัน
ซื้อปิ้งอะนะ
ไปซื้อร้านนอกเด้อล่ะเด้อ
ฮะ ปิ้ง
ปิ้งปลาปิ้งห้าพันน่ะสองปิ้ง
นี่นะ เทิงอันแถวอัน
เซิงร้านกาแฟน่ะมันสิมีร้านแนวกิน ซื้อปิ้งปลาสองปิ้ง แล้วก็ซื้ออันนั้น
ตำบักหุ่งอะ
ซื้อตำบักหุ่งครกหนึ่ง พอดีเป็นสิบห้าพัน ลูกสาวก็โทรมาเลยพี่น้องเอ้ย
กราบแล้ว
อิหยังคนสวย คิดฮอดพ่อบ่ รับอยู่ไสลูก อ้าว จักหน่อยพ่อก็เมือเลยลูกพ่อกินข้าวก่อน เจ้ากินข้าวแล้ว ป้าอีหล่าเฮ้ย ลูกคือสวยแท้มื้อนี้
อะไร
อีหล่าคือสวยแท้ลูกมื้อนี้นะ
เสียทีแต่ดังแหมบหน่อยหนึ่งเนาะ
สะ ฮ้องเพิ่นสาวแหมบแล้วเพิ่นร้ายได อย่าไปฮ้องเพิ่นไดสาวแหมบนะ ทั้งน้องทั้งเอื้อยพี่น้องเอ้ย มาหับแหน่ มาหับแหน่อยู่พี่น้อง ตั้งหน่อยเด้อ ตั้งหน่อยมาหับเด้อ ให้พ่อกินข้าวก่อนเด้อ เจ้ากินข้าวเลยลูก เฮ็ดกินสู่น้องกินแหน่เด้อ เด้อ เฒ่าอยู่บ่อยู่เรือนนะ
บ่ เฒ่าไป
เออเออ ตั้งหน่อยพ่อเมือ พ่อกินข้าวแล้วพ่อเมือเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกแหน่เฮ้ย
อ้วน
บ๊ายบาย
อ้วนนั่น
อืม
กินตอนเช้านะ ข้อยกินกับสามีแล้วแม่เฒ่าอะ
บ่
แต่ข้อยเมือเอา เอาต้มเปื่อยเมืออีกกินกับข้อย
อืม โอ้ เพิ่นมักได้ต้มเปื่อยน่ะ ของโปรดเพิ่นเลย
อืม
ของโปรดเพิ่นเลย
กินนี่กินหลาย คันได้กินอ้วนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อวานนี้เนาะ แม่ แม่ค้า อั่น ขายขนมจีนนะพี่น้อง ถาม อั่น ลูก อั่น คืออ้วนคือใหญ่แท้ว่าซั้น บัดพ่อกับแม่บัด คืออันนั้นแท้ว่าซั้น คือมีแต่ผู้จ่อยจ่อยน้อยน้อย
แม่นแล้วพี่น้องเพิ่นว่า คือมีแต่ผู้จ่อยๆน้อยๆว่าซั่น
<chuckles> ที่จริง เอ่อ อิหยังอะนะ อ๋อ บ่เอาแม่
แข้วกินบ่ได้เลย แข้วเหล็ก ต้องกินแต่แนวอ่อนๆ
อ้วนกินหลายพี่น้องเอ้ย มันก็เลยอ้วน ขายเครื่องพี่น้องเอ้ย ดาวเรืองน่ะขายเครื่อง เล่นโทรศัพท์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่
เทื่อลูกมาฮ้องก็ยังบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย ไผไกลไปไกลมาก็รู้จักเนาะ ก็ทักทายได้พี่น้องบ่เป็นหยังดอก เทื่อก็บ่ได้เห็นฮอดไผเดะพี่น้องเอ้ย คาที่ <laughs> ตอบลูกค้าแล้วก็ขายเครื่องนำ ใช้สมาธิพี่น้องเอ้ย อั่น มื้อวานนี้ก็ไปทำบุญพี่น้องเอ้ย มื้อไปทำบุญไป อั่น ธาตุโพนเนาะ
อืม ไปทำบุญแก้บะนำ
แม่น ก็ ก็รู้สึกดีขึ้นเนาะเฮ้ยเนาะ
สบายใจ
แม่นสบายใจพี่น้อง
สบายใจขึ้น
เพราะว่าเราได้ไปแก้บาแล้วเนาะ
สบายใจแต่มื้อเช้านี้น้อยใจ
<laughs> แต่อีโตน น้อยใจว่าซั้น
น้อยใจนำตัวเองนี่แหละ
ได้แล้วเงินสิมาขอข้อยน่ะ
บ่มีเงินบ่มีคำนี่แหละ
ได้แล้วเงินสิมาขอ
เออ มีอยู่คำอยู่ ข้อยสิขายคำนี่แหละ สิพออยู่
ขายคำไปขอข้อย บ่
อือ
แต่อีโตนแท้ สิขายคำไปขออีหลีแหละพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วแหละ เนาะเฮ้ย
อืม เฮ็ดได้ข้อยว่านะ คันบ่ขอบัดเกรงใจพ่อแม่เจ้า
เกรงใจพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพี่น้อง
เฮ็ดได้บ่มีเงินเฮ็ดได้ เมื่อยอุกเดะ จ่อยญ้อนคิดหลายนี่แหละ
จ่อยญ้อนคิดหลายสิได้เงินมาขอเมียบ่ อือ ค่อยหาไปแหล้ว เอ้า คิดไปฮอดไสเดี๋ยวนี้ คิดไปฮอดลีโว่พู้นบ่ <laughs> คือว่าเพลินคักเพลินแหน่แท้
อย่าเว้านะ แฮ่งก็ช้ำใจอยู่ดอกเรื่องรีโว
แท้ คนรู้แท้เดะนี่ คนรู้แท้นี่ คนรู้แท้เดะนี่
เมือบ้านก็บ่ได้ คันบ่เอารถพ่อเฒ่าไปเมือ ไปช่วยเหลือก็ ไปแถวแก่งกอกก็บ่ได้ ต้องเอารถพ่อเฒ่าไป โอ๊ย
บ่หวิดพ่อเฒ่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่หวิดพ่อเฒ่าคือเก่า
จักสิเฮ็ดจั่งใด
ค่อยไปค่อยมาแหล้ว
ภาระเราก็หลาย
สู้ไปนำกันแหล้วเราก็
พี่น้องจำได้บ่พี่น้อง อ่า ตอนไก่เปิดตัวดาวเรือง ทำอิฐ หาว่าดาวเรือง อ่า อิหยังเกาะ เป็นคุณนาย เฮ็ดหยังบ่เป็น จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
แต่
บัดพอมารู้ว่า บัดพอมารู้ว่าดาวเรือง อ่า เป็นคนเก่ง ขยัน รู้จักทำมาหากิน มาเว้าไก่มาตีไก่บัดนี้ ว่าไก่เกาะผู้หญิงกิน เกาะดาวเรืองกิน
บ่แต่กี้น่ะว่าข้อยน่ะก่อเจ้ากินว่า
เออ
อั่น คัน คันมึงบ่มีเขาก็บ่เอามึงดอก <laughs>
แล้วแต่สิเว้า
เราเราคบกันได้โดนเติบแล้วพี่น้อง บ่เพิ่นสิคิดว่าเราหาก็คบกันบ่จัก
แหนะน้องมาแล้ว
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง นี่ก็ได้ไปที่เขา เอาติดเข่ามาสองติ๊บแล้วก็เคี่ยวมัดทอง
ใครกิน
นี่แม่วะ อ่ะเข้าไปใส่จานให้บอก บอก
ไม่ใช่
จานมา
ลืมลืมบอกว่า ขอเขาเจ้าเขาเจ้าให้ดอกจาน
อืมเนาะลืมก็ยากละ กินบ่ลูกชิ้นใส่นางไปซื้อ
ว่ากินข้าว
บอกกินมากินกับตำ
เออ
ไปเลย
อืมซื้อมาไหม
อ่ะซื้อลูกชิ้นหาพันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอจานน้ำอันไอ้โหนกหั่นตำน่ะก็ได้เขาขอจานให้หน่อยเด้อ ซื้อน้ำเราเลยๆอยู่เราให้อยู่ดอก กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง กำลังสิกินข้าวพี่น้อง กินข้าวกับน้องสาวเฮามื้อนี้
บางคนยังบ่ฮู้ว่าดาวเรืองได้ผู้ช่วยแล้วบ่
อืมเดี๋ยวตั้งหน่อยเรื่องว่าสิมาอัปเดตอยู่เห็นเพิ่นถามหลายอยู่มื้อเช้านี่เดี๋ยวตั้งหน่อยสิมาอัน ลงคลิปน้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิตั้งหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ปิดคลิปตัวนี้หอยก็ได้
อืม ตั้งหน่อยก่อน เอาข้าวแตง
แต่งยังบ่มีเงินใช้ข้าวแต่ง
อือฮึ นั่นแหละจึงให้พาวนะ มาซื้อเครื่องซอยเด้อพี่น้อง <laughs> โฆษณาขายเครื่อง
ไอ้บอยโฆษณาไปให้เรา
อ๋อ
ลุงบอยเจ้านะโฆษณาให้เราเออ
ลุงบอยนะบ่ ลุงบอยก็มาพี่น้องเมื่อกี้นี่
เอาเสือเห็นบ่มัน
เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง กราบสบายดีอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี